อีกด้านหนึ่งมีรายงานว่าเกิดบรรยากาศตึงเครียดคล้ายๆกันนะคะที่บริเวณประตูช้างเผือกที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเพราะว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่งยืนชุมนุมกันเพื่อที่จะถือป้ายต่อต้านรัฐประหารค่ะแต่ก็ไม่ไม่ได้มีรายงานว่ามีเหตุชุลมุนกันนะคะอีกด้านหนึ่งนะคะสำหรับความเคลื่อนไหวของสังคมที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะคุณวราวิทย์อีกสามปีข้างหน้าจะมีสัดส่วนประชากรผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชมคะทุกวันนี้ประชากรญี่ปุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านคนผู้สูงอายุหมายถึงผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปสัดส่วนจะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะขณะนี้สังคมญี่ปุ่นก็กำลังคิดหาวิธีเพื่อที่จะดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นหนึ่งในวิธีก็คือพยายามที่จะหาเทคโนโลยีที่จะดูแลผู้สูงอายุที่บ้านและเชื่อมต่อกับระบบที่โรงพยาบาลค่ะติดตามรายงานจากคุณวณีนาถอ่อนพันนาค่ะ
อีกเพียง สาม ปีจำนวนผู้สูงอายุในญี่ปุ่นจะเพิ่มจาก สามสิบ ล้านคนเป็น ห้าสิบเอ็ด ล้านคน หรือร้อยละ สี่สิบ ของประชากรทั้งหมด การเผชิญกับสังคมผู้สูงอายุอย่างรวดเร็ว ญี่ปุ่นต้องเร่งพัฒนารูปแบบบริการสุขภาพ และสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุให้ครอบคลุมมากขึ้น โดยเฉพาะการพัฒนาระบบบริการทางสุขภาพ ที่ต้องเน้นคุณภาพบุคลากร และเครื่องมือเพื่อผู้สูงอายุ ญี่ปุ่นถือเป็นประเทศที่มีประชากรที่มีอายุยืนยาวมากที่สุดนะคะ ที่ติดอันดับต้นๆในโลกนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ สังคมญี่ปุ่นนั้นก็เริ่มที่จะเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุค่ะ อย่างที่เราสังเกตเห็นนะคะว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนๆแล้วก็มักจะเห็นกลุ่มผู้สูงอายุนั้นมาท่องเที่ยวแล้วก็มากันเป็นกลุ่ม ส่วนใหญ่ค่ะก็จะดูแข็งแรงนะคะ สามารถที่จะเดินกันเอง หรือว่าบางท่านก็ใช้ไม้เท้าค่ะ แต่ว่าขณะนี้นะคะ ผู้สูงอายุที่ญี่ปุ่นนั้นก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆทำให้การดูแลนั้นไม่เพียงพอและก็ไม่ทั่วถึงค่ะ แต่เพื่อเป็นการตอบโจทย์การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะทำให้ญี่ปุ่นเริ่มที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านแล้วค่ะ การดูแลผู้สูงอายุที่บ้านเป็นเรื่องที่ทั้งสังคมต้องเตรียมการแต่เนิ่นๆ ญี่ปุ่นตั้งเป้าหมายลดอัตราการเกิดโรคเรื้อรังในโรงพยาบาล อย่างโรคหลอดเลือด โรคหัวใจ และโรคมะเร็ง ในปี สองพันยี่สิบห้า ลดจำนวนเตียงผู้สูงอายุที่โรงพยาบาลจาก หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น เตียง ให้เหลือเพียง สี่แสน เตียงเท่านั้น
And it needs a, a more uh, care unit and doctors
นายแพทย์มิกิฮิโก วาตานาเบะ
and helpers.
แพทย์ประจำโรงพยาบาลโอ
But it helps the
บากิระบุว่า
new technologies
ในปีสองพันยี่สิบห้า
to robot.
จะมีระบบบริการสุขภาพที่ใช้เทคโนโลยีมากขึ้น เพื่อใช้ในการป้องกันโรค ให้ข้อมูล หรือฟื้นฟูภาวะสุขภาพ ให้เข้าถึงได้มากที่สุด เพราะปัญหาการดูแลผู้สูงอายุในประเทศ คือระยะห่างระหว่างตัวบ้านกับโรงพยาบาล เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ทำให้ทีมแพทย์ให้การช่วยเหลือภายใต้เวลาที่จำกัดเกินไป ญี่ปุ่นจึงพยายามนำแนวคิดด้านเทคโนโลยีมาปรับใช้ในหลายรูปแบบ
You see, the, the suppose if the, the people, the, the age seventy, eighty, they can be better,
ทาเคชิคิมูระ ผู้แทนสมาคม Well Aging Japan ระบุว่า
like forty, fifty. So the, the no aging problem
รูป แบบการดูแลผู้สูงอายุ ในอนาคต
in Japan. So the, our focus is uh, how to optimize.
จะเน้นการให้ คำแนะนำ ดูแลเมื่ออยู่ที่บ้าน และการใช้เทคโนโลยีระบบดิจิทัลเข้าสู่ระบบดูแลสุขภาพ อย่างความพยายามผลิตเครื่องมือที่วัดระบบต่างๆด้วยตัวเอง เช่น ตรวจวัดชีพจร ความดันโลหิต คลื่นไฟฟ้าหัวใจ หรือข้อมูลสุขภาพ เพื่อให้ผู้สูงอายุติดต่อกับแพทย์ได้อย่างสะดวก ในอนาคตจะพัฒนาระบบฮาร์ดแวร์ เชื่อมต่อกับระบบเครือข่าย telemedicine และหุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุ อย่างหุ่นยนต์ดินสอมินิก็เป็นอีกนวัตกรรมจากไทยที่นำมาใช้ดูแลผู้สูงอายุในญี่ปุ่น เชื่อมต่อกับโรงพยาบาล ให้อยู่ในสายตาของญาติและแพทย์ตลอดเวลา
อาจจะอายุสักแปดสิบขึ้นไปนะครับก็จะอยู่ข้างๆเตียงท่านตลอดนะครับหลักการทำงานก็คือว่าจะคอยมอนิเตอร์ นะก็จะมีกล้องแล้วคอยมอนิเตอร์ผู้สูงอายุตลอดเวลานะว่าล้มหรือเปล่าไม่กระดุกกระดิกนานหรือเปล่าเนี่ยก็จะเห็นตลอดเวลานะครับพอเห็นแล้วปุ๊บก็จะเตือนเข้าโรงพยาบาลหรือลูกหลาน
ในอนาคตญี่ปุ่นจะพัฒนาความร่วมมือเทคโนโลยีหุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุใน Asean ให้มากขึ้น ทั้งกับไทย สิงคโปร์ เวียดนาม และขยายความร่วมมือไปทั่วโลก เพื่อเตรียมผลิตนวัตกรรมกับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ มณีนาถอ่อนพันนา ไทย พี บี เอส รายงาน